โอ้ที่บ้านเพื่อนๆนะคะ มีมดนะคะ อยู่ในดินอยู่ในกระถาง ที่ต้นไม้เพื่อนๆปลูกอย่างนี้กันอยู่ไหมคะ โอ้โห มาเป็นกองทัพเลยค่ะเพื่อนๆจ๋า เห็นอย่างนี้นะคะ ต้องจัดการด่วนๆเลยค่ะโอ้เขากัดกินรากต้นไม้ของเรานี่ไม่เหลือเลยนะเพื่อนๆนะ โอ้เยอะจริงเยอะจริงค่ะ ว้าวกล้วยไม้ค่ะ สวยมากๆเลยค่ะ เพื่อนๆจ๋าดอกก็ใหญ่ใหญ่เพื่อนๆดู โอ้ ดอกแข็งแรงสีสดใสเลยค่ะ โอ้ปุ๋ยง่ายๆค่ะทำไว้ใช้เลยค่ะ ช้อนนี้ดีจริงค่ะ งามทั้งสวนเลยค่ะ สวัสดีค่ะ เพื่อนเกษตรที่น่ารักทุกท่านคะวันนี้แม่ก้อยมาแจกสูตรนี้เลยนะคะ สูตรนี้ง่ายจังเร่งการเจริญเติบโตเร่งการติดดอกออกผล แถมยังไล่มด ไล่หนอนไล่แมลงแบบธรรมชาติ ถูกและประหยัดจริง ด้วยสิ่งนี้กันเลยค่ะ เราไปดูวิธีทำด้วยกันเลยนะคะ สูตรเร่งการเจริญเติบโตเร่งการติดดอกออกผล แถมยังไล่มด ไล่แมลงแบบธรรมชาติง่ายที่สุดนะคะ วัสดุอุปกรณ์หลักค่ะ คือข้าวเลยนะคะ เป็นข้าวสารนะคะข้าวเหนียวนะคะนะคะ ได้หมดเลยนะคะในข้าวนะคะมีวิตามิน บี สูงค่ะเพื่อนๆเร่งเขียวเร่งเปิดตาดอกนะคะ เร่งรากกำจัดเชื้อโรคเชื้อราและเชื้อแบคทีเรียกันอย่างง่ายๆค่ะ ในข้าวนะคะยังประกอบไปด้วยเกลือแร่และกรดอะมิโน และวิตามิน บี สูง และยังมีวิตามิน อี ที่พืชผักต้องการประกอบไปด้วยแมกนีเซียม แคลเซียม ฟอสฟอรัส สังกะสี พืชของเราใบดกใบเยอะนะคะ แตกใบแตกยอดใบหนาใบมันวาวสวยค่ะแรงทั้งระบบนะคะด้วยข้าวกันเลยนะคะโซเดียมกลูตาเมตนะคะผงชูรสนะคะ เร่งรากเร่งดอกเร่งผลสุดง่ายเลยค่ะกำจัดและไล่แมลงง่ายจังต้องสิ่งนี้เลยค่ะ น้ำยาล้างจานค่ะเป็นสารจับใบนะคะทำให้มดหนอนแมลงเพลี้ยนะคะเขาไม่สามารถขยายพันธุ์ได้ค่ะ มดหนอนแมลงเพลี้ยนะคะ กระจุยกระจายด้วยน้ำยาล้างจานเลยค่ะ เรามาเริ่มทำด้วยกันเลยค่ะอันดับแรกนะคะ ข้าวค่ะถ้วยอย่างนี้นะคะ ไปเลยค่ะเพื่อนๆเสร็จแล้วเราก็นำข้าวนะคะ มาใส่กระทะเลยค่ะเพื่อนๆจ๋า มาคั่วข้าวเลยค่ะเพื่อนๆเหมือนเหมือนอะไรคะแม่ก้อยคะเหมือนคั่วข้าวคั่วเลยค่ะเพื่อนๆเป็นไฟกลางนะคะ เพื่อนๆจ๋า แล้วก็คั่วให้เหลืองพอประมาณนะคะเพื่อนๆเริ่มหอมแล้วเม็ดใสๆนะคะ ก็จะเริ่มนิดๆอย่างนี้นะคะ เหลืองพอประมาณแล้วค่ะเพื่อนๆไปเลยเรา นี่ค่ะเพื่อนๆจ๋า ในข้าวนะคะเขามีกรดอะมิโนเล็กๆนะคะ ถึงหกชนิดเลยนะเพื่อนๆช่วยซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอในพืชนะคะ เร่งรากกำจัดเชื้อราเชื้อแบคทีเรียค่ะ เพื่อนๆมีครกก็ตำใส่ครกเลยนะคะ ปั่นให้เล็กและละเอียดเลย ปั่นละเอียดแล้วค่ะเพื่อนๆ อืมเพื่อนจ๋าอู้ละเอียดเลยค่ะละเอียดอย่างนี้นะคะ เพื่อสามารถนำไปใช้ได้ทันทีเลยค่ะเพื่อนๆโอ้ปั่นละเอียดอย่างนี้เลยค่ะเพื่อนๆอะไรค่ะเพื่อนๆจ๋าเพื่อนๆก็เทนะคะใส่โหลใส่กระปุกสวยๆได้เลยนะ ในปุ๋ยข้าวนะคะถ้าจะเทียบเป็นปุ๋ยนะคะเขาจะเทียบกับปุ๋ยสูตรสิบหก สิบหก สิบหกนะคะบำรุงได้ทุกส่วนเลยค่ะบำรุงตั้งแต่ระบบรากลำต้นกิ่งก้านใบดอกและผลนะคะเร่งสีกันอย่างง่ายๆนะคะทำให้พริกดกสมบูรณ์นะคะปลูกกล้วยไม้นะคะกล้วยไม้ไม่ออกดอกเลยค่ะแม่ก้อยไม่แตกรากเลยใบไม่แข็งแรงใบมีแต่เชื้อรานะคะเสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆขามาดูวิธีใช้เลยค่ะเราตักเลยค่ะหนึ่งช้อนอย่างนี้นะคะ ต่อหนึ่งแก้วนะคะใส่ลงไปอย่างนี้นะคะ ใส่ข้าวไปในแก้วแล้วนะคะแล้วเพื่อนๆก็ใส่น้ำอุ่นหรือน้ำร้อนนะคะเพื่อนๆค่ะ อย่างนี้ค่ะเพื่อนๆตามด้วย น้ำธรรมดาค่ะเพื่อนๆอุ่นน้ำร้อนครึ่งแก้วแล้วก็ตามด้วยน้ำธรรมดาค่ะ สูตรนี้เลยค่ะกล้วยไม้ออกดอกดกสีสวยนะคะต้นสมบูรณ์แข็งแรงป้องกันเชื้อโรคเชื้อรานะคะแก้อาการนะคะกล้วยไม้นะคะเป็นโรคจุดดำนะคะหรือโรคเน่าดำนะคะอาการรากเน่าโคนเน่าค่ะตักเลยค่ะเพื่อนๆจ๋าเราใช้นะคะกระถางใหญ่นะคะแปดช้อนนะคะ เพียวๆอย่างนี้เลยค่ะ กระถางเล็กนะคะสี่ช้อนนะคะเพื่อนๆ บอนสีใครไม่งามนะคะไม่แตกกอต้นเล็กแค่แกนค่ะแม่ก้อยขาปลูกมาตั้งนานแล้วค่ะบอนสีของหนูไม่โตไม่สวยเลยค่ะปุ๋ยนี้ง่ายจังเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ นี่กระถางเล็กนะคะแม่ก้อยใส่สี่ช้อนค่ะเพื่อนๆจ๋า กำจัดเชื้อโรคเชื้อราเร่งรากกันอย่างง่ายๆเลยนะคะบอนสีใครไม่งามไม่แตกกอไม่แทงหลอดนะคะสูตรนี้เลย นี่อู้ดูบอนสีแม่ก้อยสหเดชะสวยทุกกระถางค่ะเพื่อนๆจ๋าไม่ว่าจะร้อนไม่ว่าจะหนาวนะบอนสีแม่ก้อยงามมากค่ะทุกคนโอ้โห เป็นทั้งปุ๋ยและยาไล่แมลงง่ายที่สุดค่ะสูตรนี้นะคะ นี่ผงข้าวนะคะที่เราใส่แก้วไปนะคะเพื่อนๆจ๋าผสมต่อสเปรย์ฟอกกี้ที่ฉีดพ่นค่ะขนาดหนึ่งลิตรนะคะใส่ไปเลยค่ะเพื่อนๆน้ำครึ่งหนึ่งนะคะ ปุ๋ยข้าวบำรุงทุกส่วนเร่งราก ที่อ่อนโยนนะคะเพื่อนขาสามารถฉีดพ่นได้ทุกวันเลยนะเห็นมดเห็นหนอนเห็นแมลงนะคะหรือช่วงเช้าๆนะมีเชื้อรานะคะปกคลุมที่พืชของเพื่อนๆนะไม่เห็นด้วยตาเปล่านะคะก็ฉีดได้เลยค่ะเพื่อนๆฉีดเลยค่ะป้องกันเชื้อราเชื้อแบคทีเรียป้องกันราน้ำค้างนะคะฉีดพ่นบนใบใต้ใบนะคะนี่แม่ก้อยขาบอนสีของหนูนะคะใบใหญ่ต้นโตแข็งแรงอยู่ค่ะแต่ก้านค่ะไม่แข็งแรงเราก็ฉีดไปที่ก้านอย่างนี้เลยค่ะเพื่อนๆนี่เคล็ดลับง่ายๆเลยค่ะบอนสีสวยแต่ก็เก่งนะคะต้นเล็กต้นใหญ่ว้าว งามทุกต้นเลยค่ะชมพูค่ะเพื่อนๆนี่ชายชวนแพ้ตะละแม่กูซูมา สวยแล้วก็ฉีดได้เลยค่ะ สูตรนี้เหมือนเป็นโลชั่นให้กับพืชเลยนะคะเร่งสีทำให้พืชของเรางามสวยเสมอนะคะ แข็งแรงทุกฤดูกาลเลยค่ะ ไม่ว่าจะร้อนไม่ว่าจะหนาวนะคะพริกของใครนะคะ ยังไม่ติดดอกยังไม่แตกตาดอกนะคะแต่ต้นค่ะแม่ก้อยอยากได้กินผลค่ะฉีดตัวนี้เลยค่ะกระตุ้นให้ตาดอกพืชนะคะ แตกตาดอกกันอย่างง่ายๆดูโอ้นี่นี่เริ่มติดดอกแล้วค่ะเพื่อนๆจ๋าฉีดพ่นเลยอย่างนี้นะคะบนใบใต้ใบนะคะฉีดพ่นในช่วงเช้าได้เลยค่ะพืชจะสังเคราะห์แสงได้ดีค่ะเขาจะนำอาหารไปปรุงใช้นะคะเพื่อนจ๋ายิ่งสูตรนี้เนาะละเอียดอ่อนนะคะเป็นกรดอะมิโนเล็กๆค่ะพืชจะตอบสนองได้ไวมากๆโอ้โหแคลไม่ก้อยงามงามทุกคน นี่แม่ก้อยก็ปลูกไว้ใน เข่งนะคะเพื่อนๆอย่างนี้เลย เคลนี่เลี้ยงดีๆอยู่ได้ถึงสองปีเลยค่ะเพื่อนๆจะทำอาหารตอนไหนเนาะก็เอานำไปใช้ได้เลยค่ะไล่มดไล่หนอนไล่แมลงไล่แมงมุมได้ด้วยนะเพื่อนๆเห็นไหมเห็นเห็นแมงมุมไหมแมงมุมอ่ะ นี่ กำจัดและไล่แมงมุมอย่างง่ายๆเลยค่ะนะคะอยากให้ติดดอกดีๆไม่สลัดหลุดร่วงง่ายค่ะฉีดพ่นเลยค่ะจัดเพี้ยแป้งได้ด้วยค่ะง่ายๆอย่างนี้สูตรสองนะคะสำหรับเพื่อนๆที่ไม่มีเครื่องปั่นนะคะของง่ายๆค่ะแม่ก้อยขานี่ข้าวเลยค่ะข้าวสาร ข้าวเหนียวข้าวกล้องได้หมดเลยค่ะใส่ลงไปในถ้วยเลยค่ะเพื่อนๆอันดับต่อไปนะคะเราก็ใส่น้ำสะอาดตามลงไปเลยค่ะทำเสร็จแล้วใช้ได้ทันทีหรือเพื่อนๆจะหมักไว้หนึ่งคืนได้เช่นกันนะคะข้าวนะคะข้าวแช่น้ำอย่างนี้นะคะเป็นสูตรหน้าขาวได้ด้วยนะคะกำจัดสิวฝ้ากระจุดด่างดำค่ะที่ผิวคนได้ด้วยค่ะเพื่อนๆปุ๋ยข้าวกันอย่างนี้เลยค่ะจุลินทรีย์น้ำซาวข้าวอย่างง่ายๆเลยค่ะก็ขยำอย่างนี้ค่ะเพื่อนๆค่ะนี่ก็จะเป็นสูตรปุ๋ยข้าวแบบเร่งด่วนนะคะเพื่อนท่านไหนไม่รีบอะไรนะคะแช่ปุ๋ยข้าวของเรานะคะไว้หนึ่งคืนนะคะนี่เลยจ้าก็จะเป็นหน้าตาอย่างนี้ค่ะโอ้โหยิ่งหมักนานค่ะประสิทธิภาพยิ่งสูงค่ะวิธีใช้เลยค่ะเพื่อนๆจ๋าน้ำสะอาดหนึ่งแก้วอย่างนี้เนาะ แล้วก็ใส่ ไปประมาณครึ่งแก้วนะคะไม่ก็ประมาณนะคะอ่ะเราก็ไป ราดรดต้นไม้พืชผักแสนรักของเราบอนสีต้นเล็กๆได้เลยค่ะเพื่อนๆพี่รุนค่ะราดรดเลยไม้ค่ะเพื่อนๆโอ้สวยตลอดราดรดเลยค่ะเพื่อนๆนี่กล้วยไม้ของใครนะคะไม่ออกดอกโทรมเหลือแต่ตอนะคะเราก็ราดไปเลยค่ะเพื่อนๆจ๋า เมื่อสังเกตไหมแม่ก็จะใช้ถาดรองน้ำนิดๆอย่างนี้นะคะเพื่อนๆแล้วก็ใส่ถาดนี่กล้วยไม้ที่โทรมๆของเพื่อนๆนะคะเขาก็จะกลับมาแตกรากนะคะแทงหน่อใหม่อีกครั้งค่ะเพื่อนๆจ๋าราดรดเลยราดรดไปที่วัสดุปลูกเลยค่ะสูตรนี้เลยค่ะเพื่อนๆสูตรน้ำข้าวแบบเร่งด่วนค่ะหนึ่งแก้วใหญ่ ก็ ใส่น้ำข้าวลงไปอย่างนี้เลยค่ะเพื่อนๆสูตรนี้อ่อนโยนนะคะสามารถใช้ได้ทุกวันเลยค่ะเพื่อนๆขอสูตรพริกดกเต็มต้นอย่างง่ายๆค่ะแม่ก้อยค่ะแก้วนี้เลยค่ะเพื่อนๆจ๋าอู้ดกจริงๆค่ะเพื่อนๆจ๋า พริกผลสวยสมบูรณ์แข็งแรงนะคะใบไม่หงิกไม่งอกระถางนี้นะแม่ก้อยก็ใช้ถ่านโรยไว้ที่หน้าดินค่ะโรยด้วยสูตรนี้เลยค่ะเพื่อนๆ ต้องการกำจัดมดหนอนแมลงขั้นเด็ดขาดนะคะ มาทำสูตรสามเลยค่ะเพื่อนๆ
เริ่มเลยค่ะน้ำซาวข้าวค่ะใส่ลงไปเลยค่ะ
เป็นเม็ดอย่างนี้แล้วก็ใส่เพิ่มไปได้เลยค่ะเพื่อนๆจ๋าโมโนโซเดียมกลูตาเมตนะคะกำจัดมดหนอนแมลงไปแล้วนะคะต้องฟื้นฟูให้ต้นไม้ของเรากลับมาเขียวติดดอกออกผลอีกครั้งจ๋าผงชูรสเลยใส่ลงไปนะคะ หนึ่งช้อนเลยค่ะเพื่อนๆเร่งรากนะคะ น้ำยาล้างจานนะคะกำจัดมดหนอนแมลงเพลี้ยนะคะขั้นกระจุยกระจายไม่เหลือทั้งสวนเลยใส่ลงไปเลยค่ะสองช้อนนะคะเพื่อนๆนี่นะคะ ช้อนนี้ง่ายจังมดหนอนแมลงเพลี้ย ไม่ต้องกังวลค่ะ ของทุกอย่างมีอยู่ในครัวอยู่แล้วค่ะไม่ใช้เลยแล้วเราก็คน ส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันเลยค่ะ ใส่สเปรย์ฟอกกี้ที่ฉีดพ่นเลยค่ะเพื่อนๆเห็นตอนไหนก็จัดการด้วยสูตรนี้เลยค่ะเพื่อนจ๋าไม่ต้องรอช้าค่ะน้องกัดต้นไม้เพื่อนๆนี่ไม่เหลือเลยนะ นี่เราใส่สเปรย์ฟอกกี้ที่ฉีดพ่นเรียบร้อยแล้วนะคะไปกำจัดมดได้เลยค่ะส่วนที่เหลือค่ะเพื่อนๆผสมต่อน้ำ สิบหรือยี่สิบลิตรนะเพื่อนๆที่ปลูกต้นไม้พืชผักเยอะๆนะ เป็นทั้งปุ๋ยและยาไล่แมลงครบจบไปในตัวเลยค่ะ ที่เหลืออย่างนี้นะคะเพื่อนๆก็สามารถใส่น้ำสะอาดนะคะแล้วก็ทำไว้ใช้บำรุงต้นไม้พืชผักครั้งต่อไปได้เลยค่ะ เร่งดอกเร่งผลกันอย่างง่ายๆนะคะกำจัดเชื้อโรคเชื้อรากำจัดเพลี้ยแป้งนะคะเพื่อนจ๋า มาที่จุดเกิดเหตุเลยค่ะเพื่อนๆโอ้โหจัดการเลยค่ะเยอะจริงเยอะจริง ฉีดพ่นเลยค่ะ กำจัดมดหนอนแมลงให้กระจุยกระจายเกลี้ยงทั้งสวนนะคะนี้นะคะกำจัดทะลุดินกันเลยค่ะทะลุดินทะลุนรกกันอย่างนี้เลยค่ะกำจัดเชื้อราที่ซุกซ่อนอยู่ทางดินได้ด้วยนะคะเพื่อนๆขาสูตรนี้เลยเห็นตอนไหนก็ฉีดตอนนั้นเลยนะคะ <laughs> อย่าปล่อยไว้ค่ะเพื่อนๆจ๋าเห็นผลจริงไหมคะแม่ก้อยเพื่อนๆดูเลยค่ะ เนี่ยที่ยั่วเยี้ย ออกมาเป็นฝูงออกมาเป็นแพค่ะเกลี้ยงเลยค่ะเพื่อนๆจ๋าเนี่ยไม่เหลือไม่เหลือ นี่ อย่างนี้เลยนะคะนิ่งไปเลยค่ะไม่กลับมาอีกเลยจ้ากำจัดมดขั้นถาวรสูตรนี้ง่ายจังทำไว้ใช้เลยค่ะปลูกพริกไปแล้วนะคะพริกเน่าพริกเป็นโรคกุ้งแห้งค่ะฉีดพ่นสูตรนี้เลยค่ะ ขยันฉีดพ่นทุกวันนะคะเพื่อนจ๋ากำจัดมดหนอนแมลงเพลี้ยแล้วก็แมลงวันทองมากวนนะเพื่อนๆนะพริกของใครนะคะพบว่าพริกเน่าค่ะแม่ก้อยค่ะเนี่ยเพื่อนๆเห็นไหมเนี่ยจะเป็นอย่างนี้เด็ดเลยค่ะเพื่อนๆอย่าปล่อยไว้ค่ะเนี่ยถ้าผ่าออกมานะก็จะมีหนอน มีหนอนอยู่ในนี้เลยค่ะเพื่อนๆก็มีค่ะเพื่อนๆเด็ดเลยอย่าปล่อยไว้ค่ะเพื่อนๆค่ะเอาไปทิ้งเอาไปเผาเลยค่ะเพื่อนๆอย่าลืมนะคะฉีดพ่นแล้วนะคะฉีดพ่นที่หน้าดินค่ะป้องกันเชื้อโรคเชื้อราค่ะ อืมพริกเด็กสมบูรณ์แข็งแรงอย่างนี้เลย ราดรสด้วยสูตรนี้เลยค่ะเพื่อนๆราดรสเลยเคล็ดลับง่ายๆพืชผักงามสวยยกสวนจ้า
ปลูกมะเขือไว้กินกันนะคะ โอ้มะนาวแม่ก้อยกระดกดีดีค่ะเพื่อนๆโอ้โห เป็นลูกใหญ่ๆกันอย่างนี้เลยค่ะกำจัดเชื้อราแก้โรคแคงเกอร์ในมะนาวได้ด้วยค่ะเพื่อนๆฉีดพ่นเลยค่ะ โอ้ดกจริงดกจริง ทำไว้ใช้เลยค่ะ
ขอขอบพระคุณเพื่อนๆทุกคนมากนะคะ ที่รับชมคลิปวิดีโอของแม่ก้อยนะคะ จนจบคลิปวิดีโอค่ะ ถ้าชอบถ้ามีประโยชน์เพื่อนๆอย่าลืมนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้แม่ก้อยด้วยนะคะ ปุ๋ยง่ายๆ ที่เร่งการติดดอกออกผลนะคะ แถมยังไล่มดไล่หนอนไล่แมลงแบบธรรมชาติเพื่อนๆมีโอกาสทำสูตรนี้ไว้ใช้กันดูนะคะทุกคน บ๊ายบายไปก่อนค่ะทุกคนขอให้ทุกท่านนะคะ มีความสุขมีสุขภาพที่แข็งแรง ปลูกต้นไม้พืชผักก็ขอให้สวยๆงามๆกันทุกคนเลยนะคะ